บ่เคลื่อนเด้อ
ค่ะสวัสดีแม่หมอจ้า
เอามือออกเลย สวัสดีค่ะเอาวันออกเนาะ
อันเป็นจังใดอัน ฟันออกลูกสิเฮ็ดบ่ทันได้แม่สามโตบ่ทันได้ได้อยู่แม่
สามตัวบอก
แม่นแม่ว่าได้ให้ลูกอยู่แม่
สามตัว 879ไง
แม่บ่ทันได้ปล่อยให้ลูกแม่จ้า
โอ้ โอ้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 
อ๋อจ้าเอาสวัสดีแม่หมอเป็นทางการเด้อค่ะเด้อ
โอเค ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ FC ว่าให้ตามแน่ว่าซั่นผู้ลางคนก็ว่าบ่เห็น
อัน มีคนเห็นเราได้ล่ะที่แม่ปล่อยให้เบิกทรัพย์ไปนะ
จ้าแม่นอยู่
เจ็ดสามคลิปบ่เฮา
จ้าจ้าให้เขาเห็นดูๆอันเป็นจังใดอันฝันดีบ่แม่ลูกอัดแล้วเด้นี่
อัดล่ะ
จ้าจ้า
ฝันว่า โทรคุยกับพระแม่
<laughs>
เอา มาสร้างไปฝันจังกันกันหรอก
จ้า
โทรคุยกับพระ คุยอยู่เมื่อคืนจนเมื่อย เพิ่นก็เลยว่า
อืม
ก็เลยถามเลขเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่า มันสิอันนะเบิกทรัพย์
มันบ่อั้นดอกแม่เลขมันสิออกแล้ว
มื้อนี้เขาจะ26นึงน่ะ
จ้า
โอ้ย เพิ่นละว่าจังซี่
จ้า
เพิ่นก็เลยว่า โทรมาหาปู่ก็ดีคือกันละปู่คือทอดอยู่ อันเป็นจังใดก็ถามสุรทุกข์สุขดิบกันก็คือจังสนิทเพิ่นน่ะในความฝันน่ะเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่าปู่ขอตัวดีหน่อยอันโทรคุยปั๊บก็สิขอตัวดีโลดว่าซั่นเพิ่นว่านะ
อืม ไม่ฝันหั่น
สูบ่ฮู้บ่เขาสิบังเลขซั่นเอาแปลว่าจังใดเนาะสูบ่ฮู้ว่าเขาสิบังเลขอยู่เดี๋ยวนี้ซั่น้
โอ
บังเลขก็เหมือนล็อกเลขนั่นแหละมาตีความหมายเอาเองนะ
จ้า
เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นให้มาแล้วแต่เพิ่นก็เลยว่า ปล่อยแบบฟ้าแลบบ่ได้บ่ลูกซั่น
อืม
อันลูกก็สิเมื่อยหันตัวซั่นลูกก็จะเหนื่อยสิปู แต่นี่นะลูกยังบอกหลังเลขออกหนึ่งวัน
ค่ะ
ปล่อยนะนี่ว่าซั่น เอาก็แล้วแต่เด้อ ใครหาซื้อได้ก็ได้หาซื้อไม่ได้ก็แล้วแต่บุญบารมีเพิ่นว่า
อืมจ้าแม่นอยู่
เลขน่ะ งวมไงหลายเพิ่นคือให้ เลข8กับเลข9คือย้ำคักแท้ เบิกทรัพย์
คือเลขวิ่งแม่นี่ก็มา8กับ9อยู่แล้ว
แม่ว่า8กับ9นี่เลขวิ่งแม่ก็ปล่อยไปก่อนนั้นแล้วแม่นบ่
จ้า
เพิ่นให้เด้อบาทนี่เพิ่นให้จังซี่เด้อบาทนี่ เพิ่นยกขึ้นให้เบิ่งน่ะ แดงจึงคืงอยู่
จ้า โอ
8
้
ไป892เพิ่นว่า
892แดงจึ้งครึ่ง
แม่น แม่น
สามตัวน่ะ
เออที่แม่เห็นน่ะนะ เอ้ามันคือบ่อยู่หลักกัน <laughs> ที่เฮาเฮ็ด แล้วแต่คนที่ถูกแล้วว่าซั่น
อืมอืม มันคือมานำกัน
บาดนี้สิไปแล้วเฮ็ดจังซี่แล้วเอาเท่านั้นเด้อปู่ก็บ่มีเวลาสิไปกันสู้มือขึ้น3นิ้วเบิกทรัพย์
เออ
มันคือเป็นจังซี่ ปู่ไปแล้วเด้อสิบ๊ายบายบ๊ายบายเฮาบ๊ายบายกันนี่ต้องยกมือหานิ้วแม่นบ่
สู้ แม่นจ้า
อันบ๊ายบายกันนี่ เอานิ้วอันซี่กับนิ้วโป้งใส่กันแล้วเอา3นิ้วยกบ๊ายบายเฮาน่ะ
อืม
จะแปลว่าจังได๋ปู่มันคือปริศนาคักแท้บาดนี้ซั่นดอก
แม่ตีจังใดสันค่ะ
เนี่ยก็ตีเป็น893โลดแล้ว
893 892เพิ่นให้มา
แม่นบัดนี้บัดสิไปเป็นอย่าลืมเด้อลูกพะนะ
บาดนี้เพิ่นยกนิ้วนะ 893
เฮ็ดจังซี่
อืม
อย่าลืมเด้อลูกเพิ่นบอกเป็นภาษาอีสานเฮานี่ล่ะอย่าลืมเด้อลูกว่าซั่น
จ้า อืมอันนี้เป็นชุดสามตัว
นี่เท่านี้แต่แม่ปล่อยไปก่อนนั้นแล้วเด้อเบิกทรัพย์ปล่อยเข้าส่งเข้าละเข้าไลน์ให้ FC ไปแล้วก็คือ893
จ้า
89 879ที่แม่ปล่อยไปนั่นน่ะมีแค่นี้เลขน่ะ
879รักแปดล้วนๆเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่เน้นตัวใดสามคู่เนี่ย
แม่ยังบ่เน้น
ย่างเนาะมือสุดท้ายจังเน้นเนาะแม่
ยัง อันนี้คือเรียกความฝัน
จ้าแล้วก็เลขสูตรเฮาเป็นจังใด
รอวันพระมืออื่นอีกห้าฝันอีกเบิกทรัพย์ก็เลยบ่หันถ้ามันฝันย่ำๆแล้วก็ฝันว่าได้นู่นได้นี่นะ
อืมอืม จ้า
ฟันเลยบาทนี่แม่จะฟันเลยอย่างนี้ยังฟันไม่ได้นะมันยังเป็นปริศนาอยู่
เลขลับเป็นจังไดแม่เพื่อนส่งมาให้น่ะ
เลขลับเขาก็ยังไม่ให้ปล่อยเลย
โอ้เขาส่งมาแล้ว
เออเขายังไม่ให้ปล่อยนะ
หางเดียวบ่แม่
หางเดียวโคโลหางเดียวบนหางเดียวหางเดียวล่างด้วยงวดนี้น่ะ
ป้าติโท
ที่จริงนะเขาจะให้หางเดียวคือ67แม่นบ่ล่ะ
จ้า
ทีนี้น่ะเขาบอกมันเป็นเลขสัญจร
จ้า
มันก็มีบนมีล่างแหละเพื่อน
อ
เดี๋ยวจะแถมให้เป็นสองหางไปเลย
ื ม
เออเราก็เห็นดีด้วยถ้าจะปล่อยสองหางเพราะเป็นเลขสัญจร แต่รอคลิปอีกคลิปหนึ่งก่อนมันออกได้ไหมจะปล่อยหมดเลยเบิกทรัพย์
ได้ได้แม่วันออกจะย้ำอีกที
ถูกต้อง
จ้ามื้อนี้เฮาย้ำสามโตไปก่อนเนาะ
ให้ FC ไปฟังคลิปเสียงเอาเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้า
วันนี้เอาแค่เลขความฝัน
จ้าแม่เขาจักงวดเหรอเฮ้อแม่ได้นับไว้บ่
เอาตั้งแต่งวดอัน03มันเด้
บ่ทันดุดเนาะ
มันบ่หลุดจักเทียน่ะ
เอ้ยเขาคักเขาแน่
มีอันหนึ่งนะมีคอมเมนต์มาแม่เห็นสองคอมเมนต์
บ่เขาวางได้แม่
เขาบอกว่าเขาคอมเมนต์มาว่าไม่ถูกแล้วรวยหรือยังเขาบอกงี้
โอ้ <laughs> แม่รวยไป
อยากจะบอกนะคนที่คุยน่ะคนที่คอมเมนต์มาน่ะ
จ้า
มีที่ดิน80 กว่าไร่เหมือนคุณแม่ไหมล่ะ
ป้าถือจนซื้อที่ดินแต่80ไร่
ไม่สมบัติเก่านี่แหละเบิกทรัพย์
โอ้คักเลยโอปอ ถือเลขนี่เนาะแม่เนาะ
สมบัติเก่านี่แหละไม่สมบัติคุณแม่
ป้า ที่ ว่ามันถือเลข
แล้วโอนเป็นชื่อคุณแม่เรียบร้อยนะคะ
ป้าที่ 80ไร่นะพี่น้อง
แล้วติดถนนอุดรอุบลนะคะถนน4 เลนค่ะรวยไหมคะ
ป้าโต รวยค่ะแม่
คอมเมนต์ไม่ดูตาม้าตาเรือนี่
เอาละสร้างเขาเถอะแม่เขาเจ้าบ่หูจักเฮาว่าเฮารวย
ไม่ตอบให้ไงเขาถามมาตอบให้
ค่ะ เดี๋ยวแม่สิฟันให้มือสุดท้ายเห็นบ่จ้า
ค่ะค่ะค่ะ
ป้า
เว่าและขนหัวลุกหยาบหยาบอยู่เดี๋ยวนี้
ดขนลุกแล้วแม่เนาะ จ้าลูกก็ย้ำ FC ว่าให้โทรอีกแน่โทรอีกแน่เพิ่นว่า
ใช่มันก็มีนี่แหละเลขฝันแต่มันก็เหมือนเลขเก่าที่ปล่อยเนาะอยากเบิกทรัพย์เนาะเหมือนเราปล่อยไป
ใจเย็นๆเดี๋ยวว่างสิโทรให้ได้ว่า จ้า จ้ารอบแรกแม่นะให้มา09กับ19เด้ล่างอ่ะ
09 19ไม่เปลี่ยนนะคะฟันล่างนะคะนี่นะ
จ้า บนกับ
09กับ19คุณแม่ยังไม่เปลี่ยนเลยยังชอบอยู่
เออ ยังมักคือเก่า
แต่มันสำคัญเขาจะปล่อยให้เราบนหนึ่งคู่ล่างหนึ่งคู่นี่แหละ FT
รอแต่เลขรับเนาะแม่เนาะ
ถ้ารอแต่เลขรับถ้ามันมาตรงกับของเราเนี่ย อัดไปเลยวันออกกับก่อนวันออกหนึ่งวันรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
มันจะต้องมี แต่ที่รู้ๆ89 79เต็มสเต็ปบางเจ้าบอกมาแล้วไม่ขาย79เขาบอก
โอ้อ่านเลย
เขาคือย่านค่ะแท้สันดอกกับพอเล็กตูด FC เนี่ยบอกสันดอก
<laughs> อัน79แม่
อัน79 89เนี่ยอะไรติดกับ9เขาบอกเจ้ามือไม่ขายเลยแม่เขาบอก
นั่น ป๊าดอันคักอันแน่
แล้วไม่ย่านแต่หัวปีแท้เจ้ามือเอ๋ยสันดอก
ว่าแต่นี่ฟันอยู่ว่าเตี้ย
ท่านเนี่ยฟันอยู่ย่านแล้วเรียกแม่ปล่อยไปให้เบิกทรัพย์คลิปนั่นน่ะ
จ้า
เขารายงานมาหมดแล้วสระแก้วบุรีรัมย์โคราชร้อยเอ็ด
ป๊าดอันคัก เอางวดนี้ก็รอแม่คือเก่าเลยจ้า
รอเหมือนเก่า FC ใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆมีดวงมีโชควาสนาเงินเทวดา
จ้า จ้า สัมภาษณ์ใน FC เพิ่นหายคิดถึง จ้า ค่ะพี่น้องคะชอบนำแม่หมอบ่นะคะ แม่หมอเป็นแนวทางให้ ชอบก็จังตามบ่มักกะผ่านนะคะ ทางช่องเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขงวดวันที่ 1 กันยายนค่ะ 2567 เนาะค่ะเนาะ ชอบกะจัดขัดกะผ่านจ้ะ